ผมจะเล่าแค่ว่าเรื่องนักร้องกับแฟนที่ถูกไฟไหม้ละกัน นะครับและกิ้งกือหิวแสงตอนแรกนะครับไปอยู่ฝ่าย คนเสียชีวิต นะครับไปใส่ร้ายนักร้องดัง นะจนคนส่วนหนึ่งของประเทศเนี่ยเชื่อไปแล้วแหละว่าคนคนนี้คือฆาตกร นะครับเพราะเขาคนเฮไหนเฮนั่นอยู่แล้วนะครับไม่ได้วิเคราะห์เลยว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะครับ คือเรื่องนี้จริงๆแล้วนะครับมันเกิดจาก ไฟฟ้าลัดวงจรและทำให้เกิดเพลิงไหม้ นะครับแต่มันไม่ใช่การเจตนาฆาตกรรมแฟนสาวอย่างที่กิ้งกือตัวนี้กิ้งกือที่หิวแสงสร้างเรื่องสร้างราวนะครับแล้วก็มาทำให้สังคมเนี่ยตื่นตระหนกแล้วก็ไปใส่ร้ายนักร้องคนนั้นน่ะอย่างหนัก นะครับคุณอาคุณเฟรมบอกหกแสนกว่าอ่าผมทราบแล้วขอบคุณมากครับ ทีนี้เนี่ย เขาก็ด่าด่าด่าอยู่ทุกวันเลย นะครับ แล้วรู้ไหมครับว่าเพราะอะไรเขาถึงหยุดเรื่องนี้แบบกึกไปเลย ไม่ใช่ว่าเพราะผลตรวจ พิสูจน์หลักฐานออกมาว่าเป็นเอ่อเป็นเพลิงไหม้เกิดจากอุบัติเหตุนะครับไม่ใช่เจตนาฆาตกรรม นะครับ แต่ว่า เกิดจากการที่ทนายคนหนึ่ง นะครับซึ่งเป็นทนายของนักร้องคนนี้แหละ โทรไปหาเขาเดี๋ยวผมจะบอกผมรู้ได้ยังไง นะครับ คือเรื่องผมพูดเนี่ยนะถ้าเกิดว่าผมโกหกเนี่ยให้ผมออกไปชิบหายวายป่วงเลย นะถ้าเกิดคนที่เล่าให้ผมฟังเนี่ยมันไม่โกหกไปทีนึงนะครับแต่เขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว นะไม่โกหกผมหรอก และเดี๋ยวจะรู้ว่าคนนี้คือใคร นะครับ ที่เขาหยุด ไปเนี่ยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยพ่อของน้องผู้หญิงคนนี้เขาก็งงเกิดความสงสัยนะครับแล้วก็โทรไป ว่าทำไมถึงไม่ไม่ ไม่ตามเรื่องต่อทำไมถึงหยุดไปเลยเพราะอะไรปรากฏว่าไงครับโดนด่าแบบสาดเสียเทเสียกลับมาคือคนนี้เวลาเขาจะเลิกทำคดีนะครับเขาจะหาข้อที่ไม่ถูกใจที่ที่เอ่อตัวคนที่มาขอคำปรึกษานะครับมาแล้วก็แบบว่าทำไอ้นี่ไม่ถูกหรือผิดเขาจะชี้ไปตรงนั้นไม่เอาแล้วเนี่ยเป็นเพราะไปทำแบบนี้มาไม่ทำไอ้ปรากฏว่าคนนั้นเขาก็งงครับพ่อของคนที่เสียชีวิตก็งงนะอันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับใครที่สามารถติดต่อกับพ่อคนที่เสียชีวิตคนนี้ได้นะครับ ให้ฟังเรื่องนี้ให้ดี เพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งครับ ระหว่างที่ขับรถนะครับ มีนักข่าวคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนขับรถ นะครับแล้วคนที่นั่งข้างๆนักข่าวคนนี้ก็คือคนขายกาแฟซึ่งมีฐานะมากชอบไปเล่นมวยกับไอ้กิ้งกือ นะครับถ้าใครเห็นเลยเขาไอ้กิ้งกือตัวนี้นะครับกับคนขายกาแฟเขาจะเดินคู่กันไปสนามมวยนะครับด้วยกันเป็นปีๆนะครับวันนั้นมีอยู่วันหนึ่ง นักข่าวขับรถ นะครับ แล้วก็คุณที่ขายกาแฟเจ้าของร้านกาแฟนะครับนั่งข้างๆกิ้งกือนั่งข้างหลัง มีโทรศัพท์เข้ามาที่กิ้งกือนะครับ แล้วก็บอกว่า ให้หยุดเรื่องนี้ได้ไหมหยุดพูดถึงนักร้องคนนี้ นะครับถ้าหยุดพูดถึงเนี่ย เดี๋ยว จะมีเงินให้ จำนวน สองแสน บาท มีคนอยู่ในรถหลายคน นะครับ ทางไอ้กิ้งกือตัวนี้นะครับก็รับปากรับคำเลยว่าจะไม่พูดถึงแล้วแล้วก็มีตกลงนัดหมายกัน ไปที่ไหนตอนนี้สองคนตรงนี้เป็นตัวประกอบไม่รู้แล้วแต่ได้ยินมาแค่นี้ นะครับแล้วเขาก็เล่าต่อว่านับแต่วันนั้นเป็นต้นมามันไม่เคยพูดถึงเรื่องนักร้องคนนี้อีกเลยนะครับมันไม่เคยพูดถึงนักร้องคนนี้อีกเลยนะ แล้วก็ เวลาพ่อของเขาโทรมาเนี่ยนะครับก็จะด่า นะครับก็จะด่า แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมหาหาเจอแล้วนะครับเป็น Facebook ที่วันนี้อยู่ๆพ่อน้องเขาก็โพสต์ขึ้นมานะผมก็เลยนึกขึ้นได้ก็เอาเราเรามาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังแล้วพ่อน้องจำไว้เลยนะครับว่าเรื่องนี้เขารับเงินจากนักร้องคนนี้มาเรียบร้อยแล้ว นะ รับเงินจากนักร้องคนนี้มาเรียบร้อยแล้วแต่ผมจะบอกให้นะครับว่านักร้องคนนี้เขาไม่ใช่คนกระทำผิด นะ เขาไม่ได้เป็นคนฆาตกรรม แต่ว่าเขาไม่อยากจะให้ขุดคุยเรื่องเขาไปเรื่อยๆเขาเสียชื่อเสียง นะครับเขาไม่ได้อยากจะสู้ตอนแรกเขาบอกจะออกมาฟ้องแต่ก็ไม่กล้าใช้วิธีให้เงินดีกว่าง่ายดี นะครับ อ่ะวันนี้พ่อน้องคนนี้ มาโพสต์ว่าอะไร นะครับ เขาบอกว่า สวัสดีมีความสุขครับทุกท่านพ่อแม่พี่น้องคนไทยที่เคารพรักทุกท่าน การเสียชีวิตของน้องเบ้นลูกสาวของผมเกิดจากเหตุเพลิงไหม้บนชั้นสองในบ้านของผู้ต้องหาที่ผมตั้งข้อสงสัยว่าเป็นการวางแผนฆาตกรรมอำพรางคดีนั้น โดยผู้ต้องหาจงใจสร้างเหตุการณ์ให้เกิดเพลิงให้เกิดเพลิงไหม้ขึ้นวงเล็บใช่หรือไม่นั้น คดีนี้ได้เคยมีชมรมช่วยเหลือจุดๆๆได้เคยได้เคยเข้ามาช่วยต่อสู้คดีนี้ให้กับผมแต่อยู่ๆก็ทอดทิ้งคดีนี้ของผมไปเฉยๆ โดยที่ไม่มีความรับผิดชอบอะไรต่อคดีนี้อีกเลยครับ ซึ่งเวลาได้ผ่านมานานสองปีแล้ว ทำให้ผมเสีย ซึ่งทำให้ผมทั้งเสียใจมากผิดหวังมากต่อชมรมช่วยเหลือจุดๆๆนี้ และทำให้ผมเสียหายหมดโอกาสที่ผมจะได้มีทนายความที่ดีท่านอื่นที่มีความรับผิดชอบ มีความเมตตาสงสารต่อผม เพื่อที่จะได้เข้ามาช่วยต่อสู้คดีนี้ให้กับผม เมื่อสองปีที่แล้วครับ แล้วก็มีข้อความต่อ นะครับ อันนี้ก็ไปเกี่ยวกับเรื่องอื่นแล้วแต่โฟกัสเนี่ยผมยังโฟกัสเรื่องนี้ นะครับที่ผมโฟกัสเรื่องนี้เพราะว่าอะไรครับ คือมัญญาตของทนายนะครับซึ่งไม่ใช่ทนายความเนี่ยมันไม่มีเพราะมันไม่ได้รับการปลูกฝังมานะครับมันก็จะใช้วิธีแบบนี้ นะครับที่ พอคดีดังๆนะครับตัวเองเข้าไปทันทีเข้าไปสวมบทเป็นฮีโร่แล้วก็ไปชี้หน้าคนนู้นคนนี้เลวคนนู้นคนนี้ทำผิด นะครับให้สังคมส่วนหนึ่งเนี่ยเชื่อไปแล้ว ผมยังยืนยันนะครับว่านักร้องคนนั้นตามที่ผมดูรายละเอียดแล้วก็หลักฐานทุกอย่างมาเขาไม่ได้เป็นคนตั้งใจทำ นะครับแต่ตอนนั้นสังคมชี้ไปที่เขาแล้วเพราะ กิ้งกือเรืองแสงตัวนี้เนี่ยตอนนั้นสื่อกำลังสนใจ นะครับสื่อกำลังสนใจมันก็เลยยังไงครับเอาใหญ่เลยมันโดยไม่คิดถึงหรอกว่าความเป็นจริงเป็นยังไงผมไม่รู้นะครับว่ามันโง่เองหรือมันตั้งใจจะใส่ร้ายเขา นะครับมันเป็นไม่ได้สองทางเราไม่รู้เลยแต่ที่รู้แน่ๆคือว่ามันได้ชื่อเสียงจากคดีนั้นไปแล้วก็ทอดทิ้งคดี แล้วก็ไปชี้หน้านักร้องคนนั้นจนทุกวันนี้เนี่ยสังคมบางส่วนยังคิดอยู่เลยว่านักร้องคนนี้นะครับจะทำความผิดแล้วจะผมสมน้ำหน้าดีหรือเปล่านะครับที่ไม่ลุกขึ้นมาสู้ นะครับอยู่เงียบๆนะครับให้ทนายไปจ่ายตังค์ นะอ่ะทีนี้คนอาจจะสงสัยว่าแล้วผมรู้ได้ยังไงสองคนนี้ทำไมจะมาเล่าให้ผมฟัง พวกคุณรู้ไหมครับว่า ทนาย นะครับหรือกิ้งกือตัวนี้ที่เดินกับ คนขายกาแฟเนี่ย คนขายกาแฟให้เงินไปเล่นมวยนะครับ ให้ทุกอย่าง ให้รู้จักกับคนใหญ่คนโตทางทางนั้นนะครับในสนามมวยเขาจะมีกลุ่มก้อนเขานะครับที่เป็นเซียนมวย นะทนายนี่ชอบเล่นมากมวย นะครับนะ ทีนี้เนี่ย เขาด้วยกันสนิทกันเขาก็ไปด้วยกันเดินด้วยกันทุกวันกับนักข่าวคนนี้แหละ นะครับ อยู่มาวันหนึ่งทนายไปเจอกับสจคนหนึ่งเป็นสจดังของปราจีนบุรี ซึ่ง มีชื่อเสียงกว่ามีเงินมากกว่าคือเข้าสนามมวยทีครับคนตามอย่างต่ำห้าสิบคน นะครับมีคนตามอย่างต่ำห้าสิบคนแล้วคิดดูค่าเข้า ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมีคนบอกมาว่า คนละ หนึ่งพัน นะครับ แล้วถ้าเกิดคนห้าพาลูกน้องห้าสิบคนเข้าเนี่ย นะ จะ จะใจนี่ยังไงอะค่าเท่าไหร่อะนะครับทีนี้เนี่ยปรากฏว่า เสี่ยร้านกาแฟเนี่ยไม่ถูกกับสจคนนี้ขึ้นมา มีเรื่องหึ่มหึ่มกันนะครับมีค่ายมวยสองค่ายกันเอาอย่างนี้นะครับ <coughs> ทีนี้เนี่ย ไม่ถูกกัน ไอ้ตัวกิ้งกือตัวนี้มันก็ต้องไปหาคนที่ดีกว่า มันก็วิ่งไปหาสจคนดังของปราจีนบุรี นะครับทีนี้เนี่ยไปหาเดียวไม่พอมันดันเอาความลับของเสี่ยขายกาแฟเนี่ยไปขายอีกต่างหากนี่คือสันดานมันนะครับทุกอย่างเป็นอย่างนี้หมดนะครับใครสนิทกับมันนะครับผมบอกให้ระวังให้ดีนะเพราะสักวันหนึ่งมันจะหักหลังเหมือนกับที่มันเคยเข้ามาหาผมเข้ามานั่งที่โซฟาบ้านผมตัวนี้แหละ นะครับมาเกาะผมตอนคดีหวยสามสิบล้าน นะครับ นะทีนี้เนี่ย พอ มันเข้าไปหาทางสจคนนี้ใช่ไหมครับ ปรากฏว่าพอเขาทะเลาะกัน นะครับทางแนะมันทำยังไงรู้ไหมครับ มันเนี่ย ได้ จ้างคนนะครับ ซึ่งเป็นนักเลง ให้ไปกระทืบเสี่ยร้านกาแฟ นะครับ ทีนี้เสี่ยร้านกาแฟเนี่ยลอดอุ้งตีนนี้มาได้ยังไง เสี่ยร้านกาแฟคนนี้นะครับ เขาเนี่ย เป็นคนใจดีเวลาใครลูกใครเดือดร้อนมานะครับแกจะให้ให้เงินให้ทองนะครับแกก็ เหมือนกับว่ามีเครือข่ายเยอะแหละนะลูกน้องลูกน้องเยอะไอ้มือที่จะทำร้ายเขาเนี่ยนะครับ เขาก็มานะครับมาหาเอ่อ ผมจะเรียกชื่ออยู่เรื่อยเลยนะครับไม่อยากเอ่ยชื่อแกนะครับเสี่ยร้านกาแฟ เสี่ยร้านกาแฟก็ เขาเล่าให้เสี่ยร้านกาแฟฟังว่าเนี่ยไอ้กิ้งกือเรืองแสงตัวเนี้ยนะ มันเนี่ยจะ จ้างเขาเนี่ยมาทำร้ายทีนี้ เสี่ยร้านกาแฟก็เลยเกิดอาการตาสว่างเลยครับ นะเดี๋ยวผมจะย้อนอีกว่าเสี่ยร้านกาแฟเนี่ยไปรู้จักกับมันได้ยังไง นะครับเดี๋ยวจะย้อนอีกคือเรื่องมันก็เกี่ยวกับผมด้วยแหละนะครับเดี๋ยวจะย้อนให้ฟังแต่เอาตรงนี้ก่อนนะพอมาเล่าให้ฟังเสร็จเสี่ยร้านกาแฟก็เกิดตาสว่าง เขาก็เลย ติดต่อมาหาผม นะครับตอนนั้นเขาก็มีเรื่องกับนักข่าวแล้วด้วย นะครับก็คือไปหักหลังนักข่าวอะไรสักอย่างเนี่ยแหละคือจะบอกว่าไอ้กิ้งกิ้งกือตัวเนี้ยนะครับมันหักหลังทุกคน ใครอยู่ใกล้มันนะครับมันสักวันมันจะเอาความลับของคุณเนี่ยเอาไปขายให้ศัตรูของคุณ นะครับเสี่ยร้านกาแฟเอาผมให้ชื่อย่อหน่อยแล้วกันนะครับนอหนู นะมีตัวตนจริงคุยไลน์กับผมอยู่เรื่อยๆให้ข้อมูลผมอยู่ทุกวัน นะครับ เสี่ยร้านกาแฟเนี่ยนะครับ พอเขารู้แล้วว่าสันดานของไอ้กิ้งกือเนี่ยเป็นยังไงคือผมเนี่ยต้องพูดแบบระวังนิดนึงนะครับ ต้องอาจจะช้านิดนึงต้องคิดไปด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เอ่ยชื่อใครเดี๋ยวผมหลุดปากไปอีกนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนบอกอะไรเสียอะไรมาเนี่ยแวบๆ แสดงว่ารู้จักตัวละครดี นะ เสี่ยร้านกาแฟนี้เป็นคนดีครับ นะ เขาเลยโทรหาผม เขาโทรหาผมเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาชื่อนี้ชื่อนี้เนี่ย ผมรู้จักไหมผมผมก็บอกว่าผมไม่รู้จักครับ แต่ว่าผมรู้อย่างเดียวว่าไปกับไอ้กิ้งกืออยู่ประจำเขาบอกว่าเขาเคยคุยกับผมอะก่อนไอ้กิ้งกืออีกผมก็ย้อนความหลังกันละ ว่าเราเคยคุยกันตอนไหนเขาบอกว่าตอนที่หวยสามสิบล้านเนี่ยช่วงแรกๆเลยนะครับ ที่เอ่อตอนนั้นเนี่ยด็อกมีด็อกเตอร์สุกิจฟ้าอะไรมาออกมาเนี่ยกำลังสู้กับผมอยู่เนี่ยและทีนี้เนี่ยเสี่ยหนุ่ยเนี่ยอุ้ย อุ้ยตายแล้ว <laughs> เนี่ย เดี๋ยวผมก็หลุดนะครับไม่เป็นไรครับไม่ได้พูดให้เสียนี่เขาเสียหายนะครับขออภัยจริงๆนะ ทีนี้เนี่ยเออเสี่ยกาแฟโอ้ยกลัวหลุดจังเลยเล่าเรื่องนี้เนี่ย โอ้ยเดี๋ยวจดชื่อเลยดีกว่าว่าให้เรียกว่าอะไรว่ากาแฟเดี๋ยวผมจดคำว่ากาแฟไว้ก่อนนะ เออ กาแฟ แล้วก็ กิ้งกือนะอ่ะมาเล่าต่อ โอ้ย <laughs> นี่ผมผมจดจริงๆเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อ่ำเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ ผมจดในเศษกระดาษเห็นไหมเนี่ย มันเป็นดินสออ่ะ อ๋ออยู่ฝั่งนี้ เออกาแฟกับกิ้งกือ เนี่ย จะได้ไม่หลุดอีกนะครับเดี๋ยวต้องมองคอยมองอยู่เรื่อยๆนะ ทีนี้เนี่ยเออ เราถึงไหนเนี่ยเราลืมไป กาแฟใช่ไหมกาแฟเขาก็ เอ่อมาคุยกับผมอ๋อย้อนอดีต เขาก็บอกว่าเขาเคยโทรมาหาผม นะครับเพราะว่าเขารู้ข้อมูลเกี่ยวกับเอ่อดรสุกิจนะ แต่ผมอะตอนนั้นอะผมก็บีซี่มากเลยผมว่าอ๋อถ้าเกิดเอาไอ้เรื่องแฉแฉคนอื่นใช่ไหมเรื่องแฉแฉคนอื่นอะนะครับงั้นให้ไปที่นี่เลยไอ้กิ้งกือผมก็ให้เบอร์กิ้งกือไปเลยครับ แล้วผมก็ไม่ติดต่อกับเสี่ยร้านกาแฟอีกเลย นะครับทีนี้กิ้งกือเนี่ยมันเห็นว่าเสี่ยร้านกาแฟนะครับ มีเงินเยอะ มันก็เลยตามติดตั้งแต่วันนั้น นะครับเสี่ยร้านกาแฟไปไหนกิ้งกือไปที่นั่นทุกคนจะเห็นว่าสองคนนี้เนี่ยจะเข้าสนามมวยด้วยกันอยู่เป็นประจำ นะครับ กิ้งกือเนี่ยไปแจ้งเกิดได้นะครับก็เพราะว่าเสี่ยร้านกาแฟ นะครับเพราะไปทำไปรู้จักกับวงการมาเฟียหรือนักเลงในสนามมวยนะครับเขาจะมีอยู่เยอะเลย นะครับเดี๋ยวก่อนนะคอมเมนต์นี่ว่าอะไรนะเดี๋ยวผมขอย้อนหน่อย อย่าไปหาพูดว่าเขาเป็นกิ้งกือเป็นกระตึกอะไรเนี่ย <laughs> คืออะไรกระตึก เนี่ยแหละ นะครับก็ ทีนี้เนี่ยเรื่องก็สนุกขึ้นมาอีก ทุกคนใครเคยจำได้ มันมีเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับผมไม่เอ่ยว่าใครนะ ถูกคัดทะเบียนราษฎร์ได้ไหม ถูกคัดทะเบียนราษฎร์แล้วไปแจ้งความนะครับ เรื่องมันก็วนอยู่อย่างเงี้ยนะครับปรากฏว่าอะไรรู้ไหม ไอ้กิ้งกือตัวเนี้ยให้ตำรวจเนี่ยนะครับไปคัดทะเบียนราษฎร์ พอไปคัดทะเบียนราษฎร์ออกมานะครับเดี๋ยวถ้าผมหลุดชื่อนะครับผมจะลบไลฟ์ออกนะคนที่มาฟังทีหลังเนี่ยจะไม่ได้จะไม่ได้จะไม่ได้รู้แหละนะแต่ถ้าผมไม่หลุดนะครับ <laughs> ผมก็จะเก็บไลฟ์เอาไว้ นะ ทีนี้เนี่ย เอ่อเพื่อนผมถูกคัดทะเบียนราษฎร์ถูกตำรวจคัดทะเบียนราษฎร์นะครับ แล้วก็ สืบทราบมาว่า วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกาปี หกหนึ่ง นะครับ กิ้งกือตัวนี้ นะครับไม่ได้ไปแจ้งความจริงๆ แต่ว่ากิ้งกือตัวนี้เนี่ยอยู่ที่เพชรบุรีแต่กิ้งกือตัวนี้นะครับมันไปหลอกไปแจ้งความกับเขาไปหลอกเขาอะไรต่างๆนะครับว่าตัวมันเนี่ยนะครับไปแจ้งความอยู่ที่โรงพัก นะครับเรื่องมันโป๊ะแตกเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าผมสืบทราบมาแล้วว่าวันนั้นน่ะมันอยู่มันอยู่ที่เพชรบุรีอยู่ที่ค่ายทหารนะครับมันเร็วมากขนาดไหนมันไปวิ่งเต้นนะครับเพื่อที่จะให้โรงงานโรงงานหนึ่งที่ ปล่อยสารพิษลงมาที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับไปวิ่งเต้นกับทหารนะครับวันนั้นวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับไปวิ่งเต้นเพื่อที่ให้โรงงานเนี่ยเปิดได้ นะครับผมบอกแล้วนี่คือวิธีหาเงินของกิ้งกือ นะแล้วมันเป็นไม่อ้างเป็นว่าวันเดียวกันที่ตัวเองไปแจ้งความอยู่ที่อยุธยาแต่ตัวมันอยู่เพชรบุรีทางนู้น นะครับแต่นี่เล่ายาวย้อนกลับมาถึงคดีเพื่อนผมแล้ว นะครับ ทีนี้เนี่ย เราได้รับการยืนยันจากใคร ก็คือคนที่ไปด้วยกันกับมันไงครับ คนที่ไปกับกิ้งกือก็คือใครครับก็คือเสี่ยร้านกาแฟกับ กับใครกับนักข่าวคนนั้น ผมก็เลยเอาไปเป็นพยานในศาล นะครับ แล้วเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะขึ้นศาลอาญาทุจริตนะครับ เสี่ยร้านกาแฟกับกิ้งกือ นะครับ ไม่ใช่เสี่ยร้านกาแฟแล้วครับแล้วก็นักข่าวคนนั้นจะมาเป็นพยานให้ นะครับถ้าเกิดว่าศาลเชื่อแล้วเรามียังมีนี่นะครับมีการเข้าออกนะครับ การเข้าออกของทหารเวลาเข้าไปเราต้องเซ็นชื่อใช่ไหมครับมีคนเซ็นชื่ออะไรให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะ รับรองเขาไม่รอด ก็บอกแล้วนี่คืองานทนายเขาทำกันแบบนี้นะครับ นะไม่ใช่กิ้งกือนะครับที่มาทำอะไรลวกๆนะครับทำมาแล้วเสร็จแล้วพอข่าวดัง ก็ทำพอเงียบก็หายนะครับใครจะไปขอความช่วยเหลือกิ้งกือต้องระวังสองอย่าง อย่างแรกคือเอาความลับของตัวเองเนี่ยไปขายให้กับฝั่งตรงข้าม นะครับ แล้วก็อย่างที่สองเรื่องทิ้งคดีครับพอพอคดีไม่ดังแล้วก็ทิ้งนะครับ นอกจากคดีมีเงินนะครับนะไปวิ่งเต้นจะเปิดโรงงานที่เพชรบุรี นะชาวบ้านจังหวัดเพชรบุรีจำเอาไว้เลยครับเป็นข่าวดังๆเลยโรงงานอะไรนะครับที่ถูกศาลปกครองสั่งปิดนะครับ นะ ศาลปกครองสั่งปิดนะครับรู้ไหมครับว่า ไอ้ไอ้ไอ้กิ้งกือนะครับมันไปหาผบมทบ นะครับเพื่อที่จะ ใช้คำสั่งของทหารนะครับหาทางให้ เปิดโรงงานนี้ได้ นะครับแล้วรู้ไหมครับว่า เขามีรายจ่ายกันเท่าไหร่ยี่สิบล้านนะครับถ้ากิ้งกือทำสำเร็จเพราะโรงงานนี้นะครับ น่าผมถ้าจะไม่ผิดน่าจะทำเหล็ก นะครับเขาเขามีทุนทรัพย์ลงทุนไปเนี่ยเป็นพันๆเป็นหมื่นๆล้าน นะ นะถ้าเกิดสำเร็จนะครับ กิ้งกือรวยครับได้มายี่สิบล้านแต่ความทุกข์ความโศกนะครับก็จะอยู่ที่ชาวบ้าน นะครับเราว่าเราจบดีกว่าไหมครับเดี๋ยวผมหลุดชื่อนะครับถ้าถ้าหลุดชื่อนะครับเดี๋ยวผมก็จะ ก็จะต้องลบไลค์นะครับ